สวัสดีจ้า มีเหตุฉุกเฉินนิดนึงเลยขึ้นซ่า แฮ่แฮ่แฮ่ Vai via. Faccio io. ฮะ
Vai via.
Sta bene.
Eh?
Va bene. วันนี้จ้ามากินข้าวแม่ มีปัญหานิดนึงก็เลยมาช้าแม่ ท่อน้ำหลุด ท่อน้ำอ่างล้างจานหลุดเดี๋ยวต้องไปซ่อม กินข้าวเสร็จค่อยซ่อม มีงานอีกแล้วลูกน่ะ <laughs> เดี๋ยวดิจ้ะ
Apri un attimo così asciuga su.
Mosca.
Lo cacciamo via. Non asciuga più, sennò.
เออมาแล้วจ้า ใช่แม่ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยซ่อม กินข้าวเสร็จค่อยซ่อม เพราะว่าโอ้ตายเหนื่อยแม่ ไม่ได้กินข้าวไม่ได้นอน สวัสดีค่ะ พอท่อน้ำมันหลุดปุ๊บใช่ไหม น้ำมันปุ๊บแบบว่าท่อระบายน้ำในใต้อ่างล้างจานมันหลุดใช่ไหมแม่ได้น้ำแกน้ำเปิดเต็มเลยทีเนี้ยมันก็บุ๊บเลยเต็มพื้นตรงครัวนี่เลย แล้วก็เลยลูกก็เลยรีบไปหมุนปิดไว้แป๊บนึง นางทำตัวไม่ถูก นางหงุดหงิดนางไอ้นั่นเลย ลูกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกินเสร็จเราค่อยไปซ่อมจะไปดูให้ อย่าไปต่อย Lascia stare เดี๋ยวฟัชฟัชส้มตำแต่แม่เขียนว่าอะไรกัน Ragazzi ส้มตำอยู่ไกลไปไหมอ่ะ Ragazzi ไม่เห็น เมื่อกี้น่ะดีแล้ว Non toccare!
Non ho toccato niente, sta venendo giù l'acqua.
Vai giù sotto, chiudi rubinetto di acqua. Dove posso per...
Ah, da dove
เดี๋ยวนะ ท่อน้ำมันแตก
Piccante.
เนาะท่อน้ำอาบล้างจานมันแตก แล้วแม่ก็รู้นิสัยนาง แล้วทีเนี้ย นางก็ไปเปิดลิ้นชักอ่ะ เปิดเข้าเปิดออกเปิดเข้าออก มันก็บุ๊บลงมาอีก คือลูกไปหมุนไว้พอให้มันอยู่ก่อน สุดท้ายก็ลูกเหมือนเดิมเมื่อกี้ต้องไปหมุนไว้อีก
Anche io mangio, eh.
ต้องแก้ไขแต่นางไม่ใจเย็นไง แต่เดี๋ยวกินข้าวลูกหิวข้าวลูกไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน กินเลย ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วทีเนี้ยได้นอน2 ชั่วโมง ข้าวไม่ได้กิน แต่คนโน้นหงุดหงิดกว่าเพราะล่ะลูกแล้วแม่เฮ็ดเองแล้วแม่กินข้าวก่อนเดี๋ยวแม่เฮ็ดเอง อุ๊ยแม่รู้ไหมตรงในครัวเนี่ย มันเป็นน้ำเลยนะ นี่แหละ กินเลย <laughs> แต่แรกมันหิวข้าว กินโลด กินเลย กินเลย ใช่แม่ แล้วนางไม่เก่งไม่ใจเย็นไง ทีเนี้ย ลูกบอกว่าอย่าเพิ่งไปอย่าไปแตะนะ ฉันหมุนไว้หมุนไว้ให้พอมันอยู่เฉยๆ แล้วนางไปเปิดเข้าเปิดออกแล้วมันก็ปุ๊บลงมาอีก Deve chiudi il rubinetto dove passare acqua, lo sai dov'è?
No.
Ce l'ha sotto. ต้องลงไปปิดวาล์ววาล์วก๊อกอยู่ข้างล่าง บอกให้ลงไปปิดวาล์วก็ไม่ลงไปปิดสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะคะแต่ก็เลยไม่หิวเลย ออกมาอีกแล้ว Di lui deve giù chiuso sotto vai vedere sotto che c'è. ภาพไม่ชัดใช่ไหมแม่ เดี๋ยวลุกขึ้นมาใหม่เดี๋ยวลุกขึ้นมาใหม่แป๊บหนึ่ง